คนบ้าเทรด Bitcoin up date กราฟวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2025 Bitcoin นะครับเมื่อวานลบประมาณ 1,600 เนาะตอนนี้อยู่ที่ 104,000 ก็เมื่อวานแอดมินตัดสินใจ sell เนาะเดี๋ยวแอดมินมาให้ดูว่าทำไมแอดมินถึงตัดสินใจ sell ที่แอดมินตัดสินใจ sell เพราะว่า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยครับมัน sideway แล้วมันก็หักหัวลงเนาะแอดมินเลยไม่ถือต่อก็ตัดสินใจ sell นะครับ แล้วก็ดู time frame week time frame week เนี่ย เป็นแท่งแดงใหญ่เลย เพราะว่าอาจจะย่อนะครับ แนวรับต่อไปอยู่ที่ 93,441 เนาะต่อไปไปดูพอร์ตแอดมินครับ หลังจากที่เมื่อวานแอดมินเข้าไปอยู่ที่ 11.65 เหรียญเนาะ ตอนนี้บวกอยู่ที่ 217% 25.29 เหรียญ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามคนบ้าเทรด Bitcoin ที่ช่องทาง YouTube และ TikTok จะไม่พลาดการอัปเดตกราฟดีๆต่อไป ขอบคุณครับ